สวัสดีครับพบกับผมน้องปาปาเพลินแล้ววันนี้เราก็อยู่กับน้องเจนะน้องเจ โอเคตอนนี้เราก็อยู่กับน้องว่าสามนะฮะ ก็เล่นกันต่อเล่นแล้วแหละ
Folsom's death should have marked the Dominion's demise. But after 4 years
โอเคกันต่อนะ
fighting, the Nova
สักตาหนึ่งนะสักตาหนึ่งให้ตายแม่งเลยนะ
Former Nova Commander Cal Warden believed he had managed to walk away from the conflict.
ตอนนี้ผมอยู่ในรถ นะฮะซึ่งขับแคบมาก
But that was before he received
โอเคครับ มาแล้วผมอยู่ด่านนี้แล้ว นะ
Here's the tower. I'm gonna need a couple minutes to get it back online.
Do your thing, Private.
เอียง
เราต้องคุ้มกันนี่ โอ้ย โอเคอะมันจะมา มา ดิ
Damn it! We're spotted!
อยู่ไหนอยู่ไหน ยิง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 เอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลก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  เออ อะไรวะอะไรไว้อะไรไว้โอ้ย
Cal, how you doing back there?
Just a bit longer, Commander. Just keep them off my back.
Motherfucker อุ้ย โอเคเรียงหมด
Almost there, Commander.
ไม่โดน ไม่โดน ยิงแม่งยิงแม่งยิงแม่ง แอบ เรียบร้อย ไปหนึ่งดอก แอบไปต่อ
Let's get off the roof.
เจ๊
Follow me, Private.
จะมีอะไรรอเราอีก นาน เออเฮ้อ สุดยอดเลยลูกปี้
บาง
เออเฮ้อ ไงล่ะมึง เอานี่ดีกว่า ปืนอะไรดีเฮ้ยหายไปแล้ว อันนี้ก็
ตายแล้วเหรอ
โอเคครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะกับเกม Nova 3 นะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ Goodbye.